วันนี้พามาดูวิธีการเปลี่ยนบูชพัดลม ogawa อุตสาหกรรม สิบแปด นิ้วกันครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนได้เราก็ต้องเอามันออกมาซะก่อนครับ ผมใช้คีมปลายแหลมใครจะใช้กรรไกรจะใช้ปลายมีดก็แล้วแต่สะดวกนะครับ งัดขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับง่ายๆ และที่ท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นบูชขนาด แปด มิลกลมธรรมดานะครับ และเราก็ไปเอาบูชใหม่มานะครับ รวมถึงผ้าซับน้ำมันด้วยนะฮะ ของเก่าเราก็อย่าไปเสียดมเสียดายมันนะฮะเพียงทิ้งเข้าป่าไปเลย แล้วเราก็ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับ หรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้ แต่ต้องเป็นของใหม่เท่านั้นนะครับ ห้ามใช้น้ำมันเก่าโดยเด็ดขาด หลังจากนั้นเราก็เอาสปริงล็อกบูชซึ่งเราได้เอาค้อนตีตกแต่งให้มันกลับมาเป็นรูปทรงเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาใส่ดันไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ อย่างกรณีนี้นะฮะ ผมดันชิดขอบนะครับ ด้านล่างเห็นไหมครับ ดันดันดันชิดให้มันชิดได้มากที่สุดนะครับ ให้มันชิดให้มากที่สุดนะครับ พอมันชิดขอบด้านใดด้านหนึ่งไปแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็ตอกมันลงไป แบบนี้นะฮะ ตอกรอบๆนะครับ ตอกรอบๆลงไปนะครับ ใจเย็นๆนะฮะ อย่าใจร้อนนะฮะ ใจร้อนเดี๋ยวมันบูบูบี้นะฮะ เดี๋ยวไม่สวย ค่อยๆนะฮะ ลงไปทีละเปลาะทีละเปลาะนะครับ จนมันครบรอบของมัน ก็เป็นอันว่าพอนะฮะ ผลงานก็ออกมาเป็นตามนี้เลย เห็นไหมครับ อย่าลืมเอานิ้วดันดูด้วยนะครับ บูชต้องกลิ้งไม่ได้นะฮะ ต้องฝืดๆนะครับ หลายคนช่างโฮก็ถามว่าบูชแน่นไหม ก็บอกว่าแน่นแล้ว แน่นแล้วนะฮะ แต่เอามือดันกลิ้งลื่นปึดลื่นปึดเลยนะฮะ แบบนั้นเวลาใส่แกนใส่ใบพัดเข้าไปมันจะไม่หมุนนะครับ มันจะได้แต่คลางคือๆนะครับ ถ้าบูชมันไม่แน่นนะครับ หลังจากข้างแรกเสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็มาข้างที่สองกันมั่งนะฮะ ทางด้านหลังนี้ก็ขออนุญาตที่จะใช้นะครับ เครื่องมืออัดบูชของช่างโฮลองกันดูสักหน่อยว่ามันจะอัดลงไปได้ไหมครับ คีมปลายแหลมผมนี่แหละแงะเข้าไปนะฮะ แล้วก็ออกมา อันนี้ก็เอาค้อนตกแต่งให้มันเข้ารูปสวยงามก่อนนะครับ ให้เป็นทรงเรียบร้อยก่อนนะครับเสร็จแล้วก็จัดแจงนะฮะ แค่เอาของเก่าออกทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย หลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอาผ้าซับน้ำมันชิ้นใหม่ใส่เข้าไป บูชลูกใหม่เอี่ยมเลยนะฮะ ใส่เข้าไปนะครับ หยอดด้วยน้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับ หรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้เกรดอะไรได้หมด แต่ขอให้เป็นของใหม่ก็แล้วกันนะครับ ก็หยอดลงไปนะฮะ น้ำมันจักรใช้แล้วแห้งเร็วนะฮะ อย่าไปใช้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาฝามาเหมือนเดิม แต่เที่ยวนี้ขออนุญาตที่จะใช้ที่อัดบูชนะครับที่อัดบูชก็สอดลงมาจากด้านล่างเห็นไหมครับ สอดลงมาจากด้านล่างนะครับ ก็รุ่นนี้นะฮะปากมันจะหุบหน่อยๆนะครับฉะนั้นวิธีการจะ อัดบูชลงไปได้เนี่ยนะครับก็ต้องมีขั้นตอนเล็กน้อยนะครับก็คือว่านะครับเอาเจ้าสปริงล็อกบูชเนี่ยดันเหมือนอันแรกแป๊บเปียบเลยนะครับก็ดันไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับให้มันชิดขอบไปข้างนึงก่อน นะครับดันให้ชิดเลยเนี่ยชิดเลยนะครับให้มันชิดในให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาที่อัดบูชนะครับแย่จากข้างล่างขึ้นมา ครับและหลังจากที่เราดันเข้าไปด้านริมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปเอา ที่อัดบูชช่างโห่มาเลยนะครับถอดออกมาซะ จากชุดเอามันให้เรียบร้อยนะแล้วก็นะครับไปยัดจากข้างล่างขึ้นมานะครับ เอาไอ้ตัวเกลียวเนี่ยยัดจากข้างล่างขึ้นมานะครับแล้วก็เอาเจ้าบล็อกเนี่ยครอบลงไปนะครับแล้วพร้อมด้วยตัวเมียขันนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ออกแรงบิดนะออกแรงบิดนะครับก็ช่างโห่ออกแบบที่อัดบูชเนี่ยให้ ก้านที่ใช้บิดเนี่ยนะครับมันไม่ยาวจนเกินไปเพื่อที่จะ ทำให้แรงเราเนี่ย ไม่มากจน เบ้ามันแตกนะครับ ก็ บิดอัดให้เข้านะครับ เราก็จะรู้สึกได้เองว่ามันเข้าแล้วนะครับ บิดไปเลยออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยอึดอัดอึดอัดหน่อยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันลงยากนะครับ พอเสร็จแล้วคลายออกมาดูสิขาวยาง เรียบร้อยนะครับก็จะเข้าไปหน้าตาแบบนี้นะครับก็ประหยัดแรงสำหรับใครที่อยู่ในคอนโดนะครับหรือห้องแถวก็จะได้ไปรบกวนเพื่อนข้างๆห้องนะครับ ก็ไปนั้นว่าเสร็จนะครับวิธีการใส่บูชพัดลม ogawa อุตสาหกรรม สิบแปด นิ้ว นะครับทั้งวิธีการใช้ไขควงตอกและวิธีการใช้เครื่องมืออัดบูชของช่างโฮครับ